ไอ้นั่นน่ะ
อาจารย์แปะก็ไม่ยอมมาลงฝั่งนี้เลยไปอยู่วะนอนตลอดเลยนะ ตอนสอง
หนึ่งสองสามสี่
พวกกูไปไม่หรอก
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ไอ้รอบอ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เอาจริงนะไอ้พวกนี้เอาจริงก็ฝั่งเนี่ยถ้าฝั่งโน้นเอาไม่ทันนะ เดี๋ยวจะมาเสือกตรงนี้เนี่ย เด็กเนี่ยเนี่ย เด็กเด็กลองโต้อะ ไหลที่มาไม่ทันแล้วฝั่งโน้นน่ะ
ไอ้เฮียบอยเสียงดังดีว่ะ
แต่ลำนั้นก็ยาวแต่ที่หายจะกอดได้เสร็จแต่กอดไม่ได้เนี่ย แต่มันกอดไม่ได้ตายดิ กอดไม่ได้ ด้วยเป็นไงปาด ปาดหน้าด้วย เก่งกว่าน้ำ เอาเอาเราไปไงน่ะ เฮ้ยจับเปียก ไปไหนไปไหนกัน ไอ้นี่ไปไหนเนี่ย ไอ้ท้ายที่จะอยู่คนละฝั่งเขา มามาหากูมา
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับในช่อง YouTube ท๊อกลูกพ่อนะครับแล้วก็ Facebook Page เรือยาวเข้าเส้นเลยนะครับวันนี้ผมเองนั้นอยู่ที่ศาลหลวงพ่อโพนะครับก็อยู่ที่ ในเขตของตำบลไผ่ตะโพนะครับอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งวันนี้มีความคึกคืนนะครับมีการฝึกซ้อมเรือยาวนะครับมีการฝึกซ้อมเรือยาวแต่ก็นะครับยังไม่ได้มีการจัดการแข่งขันอะไรนะครับแต่ก็น้องๆนะครับเมื่อสักครู่ได้คุยกับน้องๆนะครับน้องๆบางคนนะครับก็คิดว่าที่มาซ้อมวันนี้นะครับคิดถึงสายน้ำเพราะว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะน้องๆกลุ่มนี้นะครับเป็นนักฟุตบอลนะครับซึ่งเคยเดินทางไปแข่งขันระดับประเทศนะครับและน้องๆหลายคนนั้น นะครับในส่วนของสายฟุตบอลนั้นนะครับมีอนาคตนะครับแล้วก็ยังมี อ่ารุ่นฝีพายในชุดอ่าวัยกลางคนนะครับแล้วก็ยังมีรุ่นเดอะนะครับแล้วก็ยังมีอ่ารุ่นผู้หญิงนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไป พบปะพูดคุยกันบ้างนะครับวันนี้มีใครมาบ้างนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้รุ่นเก่าพรเจ้าเสือรุ่นแรกเลยนะครับสภาพ เหลือแตกครับลงตอนนี้นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับอันนี้คุณป้าคุณป้าบุญเลี้ยง วันนี้ได้ลงเรือไหมเมื่อสักครู่ที่ถ่ายคลิปมีมีป้าบุญเลี้ยงอยู่ด้วยอายุเท่าไหร่ครับขออนุญาต ห้าสิบหก ผู้หญิงวัยห้าสิบหกนะครับเพื่อนๆพายเรือแล้วก็มีคนไหนนะ เมื่อกี้ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองยายาคองเท่าไหร่ยาคอง เจ็ดสิบ อันนี้พี่จงพี่สาวผมทั้งโสดนะครับพี่จงอายุเท่าไหร่พี่ <laughs> พี่จงก็ห้ากว่านะครับ อันนี้ที่ที่ผมทำพามาคุยนี่อันนี้รุ่นเดอะจริงๆนี่คืออดีตลุงเหนือสวัสดีครับ ลุงเหนือตอนนั้นอยู่คอหนึ่งหรือคอสองนะของสิงห์นาทีทอง
ตอนที่เริ่มแรกเลย
ครับ
เริ่มแรกก็อยู่เขาสี่
อยู่คอสี่สิงห์นาทีทองนะครับ
อยู่เขาสี่
ครับ
พอต่อมาต่อมาพอ ไปได้แชมป์พิโลก
ฮะ
มาอยู่ขอหนึ่ง
ขึ้นมาอยู่คอหนึ่ง
เลื่อนเลื่อนลำดับ
ลุงเหนือจำได้ไหมปีที่เราทำทีมสิงห์พาสิงห์นาทีทองได้แชมป์ที่พิษณุโลกปีอะไรปีนั้น
โอ้จำไม่ได้นะ
นานมากนะครับก็นี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับเดี๋ยวจะรื้อค้นประวัติสิงห์นาทีทองให้เพื่อนๆได้รับชมกันภายหลังนะครับไผ่ละโพค่ะเพื่อนๆลุ่มลุ่มลำน้ำยมนะครับก็จะมีสิงห์นาทีทองประกายเพชร
นาน
นะครับเป็นคู่กัดจะเน้นเรือสี่สิบเนาะแล้วก็
ลุงก็เริ่มเล่นเรือตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีตอนนี้ลุงเหนือเท่าไหร่ครับ
นี่หกสิบสามแล้ว
นี่พายหยุดหยุดพักอันนี้ขึ้นจากเรือมาเอามาครึ่งชั่วโมงฮะลมหายใจยังไม่ค่อยปกตินะครับ แต่ทุกคนฉีดโควิดเอ้ยไม่ใช่ฉีดโควิดฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วนะครับแข็งแรงทุกคนนะครับฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยถ้ามีการจัดการแข่งขันนี่นะครับบ้านเรานี่ปีนี้สนุกนะครับอาจจะมีพื้นบ้านเล็กๆนะครับเพราะว่ามันยังไม่เปิดกว้างนะครับแล้วก็ อ่าลุงเหนือนี่พายเรือหลายรุ่นไหมรุ่นรุ่นแรกก็สิงห์นาทีแล้วมาสิงหนุทันไหมครับเรือของสทประนอม
สิงหนุ
สิงหนุประมาณตอนสิงหนุผมก็ประมาณป ห้าถ้าผมจำตัวเองไม่ผิดนะผมประมาณป ห้าแล้วก็ยังพายพรพระเจ้าเสือนะครับรุ่นสุดท้ายก็ยังพายอยู่นะครับ
ตอนหลังพี่พายยังไม่ค่อย แข็งแกร่งเลย
ครับ
ไปฝึกกับมนุษย์กบ
ไอ้ฝึกกับมนุษย์กบนี่เป็นรุ่นเดอะจริงๆนะครับเป็นรุ่นเดอะแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปพูดคุยกับน้องๆบ้างอันนี้ยะหลาบยะหลาบอายุเท่าไหร่ยะหลาบ
เจ็ดสอง
ยะหลาบนี่พายเรือเรือแม่บ้านทุกปีนะปีที่แล้วที่หน้าอำเภอแชมป์ชนแชมป์ได้ที่เท่าไหร่นะเรือยะหลาบ ได้ที่สองนะรุ่นนี้ที่สองนะครับอย่าดูถูกอันนี้ย่าผมเองนะเสื้อเจ็ดสีนะครับ รุ่นนี้รุ่นฝีพายรุ่นนี้นะครับความจริงจะไม่พายเรือเลยนะครับแต่ผัวยุให้พาย <laughs> ผมก็ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมผัวถึงยุให้พายกันนะครับผมยังยังไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคอันนี้รุ่นเดือดนะครับเดี๋ยวไปดูรุ่นกลางๆบ้างแล้วก็มีรุ่นน้องๆที่เป็นเยาวชน อ่าสักมสองมสามอะไรเงี้ยครับเริ่มมีแววแล้วก็อาจจะเป็นด่านหน้าของชาวตำบลไผ่ตะโพนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมกันต่อ เมื่อสักครู่นะครับเมื่อสักครู่เจอรุ่นเดอกับรุ่นใหญ่นะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูเยาวชนนะครับลูกหลานสิงห์นาทีทองนะครับหรือรุ่นเหลนแล้วก็ไม่รู้นะครับก็ สายน้ำตราบใดถ้าสายน้ำยังไม่หยุดไหลนะครับไผ่ตะโพก็คงยังไม่ขาดฝีพายเรือนะครับในช่วงอ่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีในส่วนของ อ่าเบามั่งเยอะมั่งน้อยบ้างนะครับแต่ตอนนี้น้องๆชุดนี้นะครับมั่นใจว่าถ้ารวมตัวกันได้เนี่ยนะครับ มั่นใจถ้าน้องๆชุดนี้รวมตัวกันได้เนี่ยผมบอกเลยว่าวงการเรือจังหวัดพิจิตรนะสนุกนะสนุก มีน้องๆคนไหนเดี๋ยวถามชุดเด็กๆก่อนชุดที่ไปเตะบอล ของเทศบาลโพธิ์รับช้างอ่ะใครๆเป็นนักบอลเทศบาลบ้าง ชุดไหนบ้างไอทิว มีกี่ใบอ่ะเที่ยวมันเยอะนะเยอะนี่นะ
ยังไม่มาครับ
ที่เป็น นักบอลนะครับชุดนี้เป็นนักบอลทิวเคยไปไปไกลสุดถึงไหนที่เราเราไปเตะบอลอะ
ลาวครับประเทศลาวครับ
ไปเตะถึงลาวไปแล้วได้ที่อะไรครับรุ่นนั้น
ไปไปอุ่นเครื่องครับ
ไปอุ่นเครื่องตอนนั้นทิวติดอะไรไหมที่ไปแข่ง
ไม่ไม่ ไม่ครับ
เป็นของสโมสรเป็นของโรงเรียนเราเป็นของโรงเรียนเทศบาลโพธิ์รับช้างนะครับที่เดินทางไปแข่งขันถึงสปป.ลาวนะครับชุดน้องๆชุดนี้เนี่ยเป็นนักบอลที่ถ้าอยู่ในจังหวัดพิจิตรนะครับถ้าก่อนหน้านี้มาสักหนึ่งสองอ่าหนึ่งถึงสองปีเนี่ยน้องๆชุดนี้ไม่ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองอย่างน้อยก็หนึ่งในสี่อะไรประมาณนี้ไม่ได้อวยกันนะครับ
เป็นห้องเทศครับ
แล้วเดี๋ยวเราถามถามถามน้องๆก่อนว่า เรือกับบอลเนี่ยแตกต่างกันไหมถ้าถ้าความรู้สึกเราอะไอ้กีฬามันเหนื่อยแน่นอนแต่ถามว่าเรือกับบอลความรู้สึกของเรารู้สึกไง
แตกต่างครับ
มันเป็นไงบ้าง
บอลมันจะวิ่งเหนื่อยครับ
แล้วเรือ
เรือมันจะพายเหนื่อยครับ
อะไรเหนื่อยกัน
ครับ
เรือบอลกับเรืออะไรเหนื่อยกัน
บอลครับ
บอลเหนื่อยกว่า
เรือมันเหนื่อยแค่แป๊บเดียวพักแล้วก็หาย
อ๋อพักแต่บอลบอลเหนื่อยนานกว่านะแต่ในช่วงที่แต่บางคนเขาบอกว่าเรือเหนื่อยกว่านะ แล้วก็ แล้วปีนี้ น้ำท่วมแล้วแล้วคิดยังไงถึงมาพายเรือกันพวกเราหลายๆคนเนี่ยของนักแก๊งแก๊งนักฟุตบอลนะคิดยังไงถึงมาพายเรือกันปีนี้
พวกพี่เอ็มชวนครับพวกพี่พี่เขาชวนครับ
เอ็ม ก็เอ็มเอ็มคือคนนี้เอ็มคือคนนี้นะครับแต่จุดจุดเริ่มต้นจริงๆก็อยู่ที่ อยู่ที่ได้ได้อยู่ที่น้าเปียกนะครับลุงเปียกนี่เป็นแกนนำเอาละงานเข้าแมลงโทษทีนะครับลุงเปียกเนี่ยเป็นแกนนำเพื่อนๆน้องๆนะครับชุดนี้ที่ พากันฝึกซ้อมเรือนะครับก็คร่าวๆนะครับอาจจะมี การฝึกมีการแข่งขันใกล้ๆตรงไหนเนี่ยนะครับก็อาจจะไปแข่งขันกันเป็นเรือเล็กๆชุดนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องการพายเรือปีแรกไหม พายเรือปีแรกเลยนะชุดนี้พายเรือปีแรกเลยนี่ก็มืดไปหน่อยนะครับต้องขอประทานภัยด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นรุ่นที่พายทันพอไม่เจ้าเสือเนี่ยมีแจ็คแจ็คนี่พายทันแต่ตอนนี้เป็นทหารทุกปลดมานะครับมีแจ็คมี พี่เอ็มนะครับมีพี่เจมคนนี้จะขี้เหร่หน่อยนะครับโสดนะครับ โสดโสดด้วยโสดด้วยนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นลูกอดีตอดีตลูกฝีพายเนี่ยมันเป็นเป็นเหล่าเป็นกอเป็นกรรมพันธุ์นะพ่อพายเรือปู่พายเรือคนนี้ก็พายเรือตามตามพ่อไฟนี่พ่อไม่พายเรือเลย
พ่อเล่นลิเก
พ่อพ่อเป็นอะไร
ลิเก
พ่อคนพ่ออยู่จังหวัดไหนพ่อไฟอ่ะ
อยู่ขอนหวันครับ
อ๋อพ่ออยู่ขอนหวันเป็นแล้วโบ๊ทนี่ก็คุณพ่อแกพายเรือนะครับพายเรือแล้วน้องเอเจ้าน้องนี่คุณคุณก็เคยตีอันนี้ตีหัวนะครับตีหัวพอพระเจ้าเสือแล้วก็เจ้าลุ้นนี่เป็นอันนี้น้องชายนี่คือตระกูลผมก็ทั้งตระกูลเหมือนกันพายเรือ นะครับชุดนี้เนี่ยเล่นบอลก็ไม่เบานะเดี๋ยวตามๆกันด้วยเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวคุยกับลุงเปียกหน่อย ปีนี้เห็นเด็กๆน้องๆอ่ะเด็กบ้านเราลุงเปียกซ้อมเรือแล้ว ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างเห็นน้องๆร่วมใจเริ่มสู้รุ่นพี่แล้วนะวันนี้ที่เราดูที่ดูมา
คือดีใจทีแรกเลยผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาซ้อมเรือหรือว่าอะไรเพราะเด็กมันบอกว่า
ครับ ครับ
คุยกับเอ็มบอกว่าอยากซ้อมเรือเพราะบอลก็เล่นไม่ได้
ครับ อ๋อน้ำมันท่วมสนามหมดนะครับ
น้ำมันท่วมเลยก็ลองเอากำลังกายแข็งแรงต่อต้านโควิดด้วย
ต่อต้านโควิดแล้วก็
ได้
เสริมภูมิเสริมภูมิ
เสริมภูมิแล้วก็เด็กก็ได้ไม่ไปมั่วสุมอย่างอื่น
ครับไม่มั่วสุมยาเสพติด
แล้วก็ซ้อมเรือให้คือให้ประสบการณ์ของเด็กก็ มีความรู้การพายอย่างไงสเต็ปอย่างไงที่เรือจะวิ่งเพราะว่าเคยพายมาตั้งแต่อายุสิบห้าปี
ครับ สิบห้าลุงเปียกทันสิบนาทีเนาะ
ตั้งแต่สิงห์นาทีทองเคยเป็นแชมป์ทุกสนาม
สมัยก่อนที่ไปนะครับสมัยก่อนที่ไปก็ลุงเปียกถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับบุคลากรนะครับที่อยู่ในเขตของอาตำบลไผ่ตะโพนะครับที่พายทันสิงห์นาทีทองผมเองไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ทันจริงๆนะครับก็
สมัยก่อน
ถ้ามีสนามปีนี้เป็นไงถ้ามีสนามสมมุติว่าปลายปีเนี่ยโควิดเราซาแล้วเราจัดสนามแข่งได้มีแนวทางจะพาน้องๆออกหาประสบการณ์ไหมลุงเปียกถ้าสมมุติปลายปีมีแข่งขัน
เรือ ถ้าถ้ามีถ้ามีผมก็จะพาพวกเด็กไป
เหลือเจ็ดพายทัพทีมสยามไหมสักหน่อยไหม
ก็ได้พูดถึง
อ่า เดี๋ยวถ้า
แต่ต้อง ถ้าออกต้องออกไปไปไปถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ครับ
จะมาแบบนี้ไม่ได้
เพราะตอนนี้ถือน้องน้องตอนนี้
ต้องเสริมน้ำหนักเพิ่มสไตล์
ตอนนี้ซ้อมได้กี่วันซ้อมได้กี่วัน
สี่ห้าวัน
ซ้อมได้สี่ห้าวัน
แต่เคยเขาเคยพายกันมามั่งแล้ว
ก็มีพื้นฐานมาบ้างนะครับมีพื้นฐานด้านเรือยาวกันมาบ้างก็ถือว่าส่วนใหญ่ก็เป็นไม่ส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับเป็นลูกแม่น้ำนะครับเป็นลูกหลานของลูกแม่น้ำยมนะครับลูกหลานของสิงห์นาทีทองพร้อมเจ้าเสือชุดๆนี้นะครับ
ใช่ใช่ แต่ชุดนี้ถ้าเกิดว่าพายดีอะไรดีก็จะให้พายพรพระเจ้าเสือ
อ่าปีหน้านะครับเอาปีหน้าถ้ามีโอกาสนะครับพรพระเจ้าเสือตอนนี้ทำเรือใหม่โดยมีสองลำรุ่นใหญ่รุ่นเล็กสับกันได้วางตัวกันได้นะครับถ้าคุยกันเมื่อไหร่ก็น่าจะดีขึ้นนะครับอาจจะมีอะไรดีๆขึ้นในของตำบลไผ่ตะโพนะครับก็ก็ที่ผมมาทำคลิปนี้นะครับคือมันเป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเคยอยู่ในจุดนี้จุดที่น้ำท่วมแล้วก็มาพายเรือกันเองอะไรกันเองนะครับก่อนที่จะเล่นเรือใหญ่เดินทางข้ามต่างจังหวัดนะครับก็มาทำให้เพื่อนๆได้รับรู้กันบ้างครับรับชมกันบ้างว่า
พออ่าพอพอมีโอกาส
น้ำยังไม่หยุดไหลนะครับฝีพายไผ่ตะโพก็ยังไม่หมดนะครับ ที่ผ่านมาผลงานดีบ้างไม่ดีบ้างก็ธรรมดาแต่ถ้าเกิดน้องๆชุดนี้นะครับมีประสบการณ์อีกหน่อยได้กระดูกอีกหน่อยนี่สนุกมั้งเปียก สนุกนะถ้าน้องๆชุดนี้สนุก
มัน มันครับ
อ่ะ
รับรองเลยมัน
ก็พูดคุยกันพอสมควรนะครับถ้ามีโอกาสปลายปีถ้าแววๆผมแววๆมาสองสนามนะครับแต่แต่ยังไม่ชัดเจนเหลือเจ็ดฝีพายถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาน้องๆไปลุยสนามการไปหาออกหาประสบการณ์ไปเขาเรียกไปไปไปเหมือนไก่ชนเขาเรียกปะหน้าไปไปเอาหน้าสักหน่อยนะครับเดี๋ยว ถ้าน้องๆชุดนี้นะครับ ปลายปีได้แข่งเรือเดี๋ยวฝากติดตามน้องๆคนนี้ด้วยยังไงก็ขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยก็ฝากติดตามด้วยนะนะน้องผมเองน้องผมเองนะครับยังโสดยังโสดแล้วก็อึดด้วยนะครับอึดด้วยอ่ะวันนี้ลาไปพร้อมกับน้องๆกลุ่มนี้ครับเยาวชนคนไผ่ละโพครับเด็กตำบลไผ่ละโพทั้งหมดแล้วก็เพื่อนๆนะครับรุ่นใหญ่มีในหัวทวัฒน์ไม่ในใจอยู่ตรงไหนนะครับ รุ่นใหญ่รุ่นเล็กแล้วก็รุ่น ชราภาพก็ว่าได้นะรุ่นป้ามีการฝึกซ้อมกันด้วยเดี๋ยวลากันไปนะตรงนี้เลยครับที่ศาลหลวงพ่อโพครับสวัสดีครับ